ส่วนที่จะช่วยส่งเสริมในด้านบารมีในด้านโชคลาภในด้านความเป็นสิริมงคลเนี่ย
ครับ
อันนี้จากคนที่บอกเล่าก็ใช่
หลวงพี่ครับแล้วผมสอบถามระหว่างพระพรหมกับสมเด็จเสด็จนิวัติเนี่ยครับอยากให้หลวงพี่เล่าถึงพระพรหมกับสมเด็จเสด็จนิวัติเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจเกี่ยวกับพระพรหมปี17แล้วก็สมเด็จเสด็จนิวัติพระนครที่หลวงปู่ดูท่านจัดสร้างนะครับบางคนอยากเลือกองค์ใดองค์หนึ่งอยากให้หลวงพี่กล่าวถึงพิมพ์ใหญ่ปี2517เนี่ยทั้งพิมพ์แบบไม่มีขอบที่หลวงปู่จัดสร้างก่อนแล้วก็มาเสริมขอบตอนหลังเนี่ยครับ
คือพระพรหมเนี่ย หลวงปู่ดำริคิดสร้างมาด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยเราไม่ทราบ
ครับ
เราไม่รู้แต่เป็นของสำคัญที่หลวงปู่ท่านค่อนข้างจะเน้นเป็นพิเศษเท่าที่ได้ยินมา
ครับ
แล้วท่านจะไม่อนุญาตให้ใครไปสร้างนอกจากมาเทมาทำพิมพ์อะไรที่กุฏิท่าน
อืมครับ
ท่านไม่เคยอนุญาตให้ใครไปทำในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
พระพรหมนะพรหมโป่งนะมีพระพุทธเจ้าอยู่เหนือพรหม
ครับ ครับ
ทีนี้พระพุทธเจ้าอยู่เหนือพรหมเนี่ยมีประวัติอยู่ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงปราบทิฏฐิของพระพรหม
โอ้
จึงเป็นที่มาของพระพุทธเจ้าไปอยู่เหนือเศียรพรหมอันนี้ต้องไปดูประวัติกันมันยาว
ครับ
ทีนี้พระพรหมเนี่ยก็ทำเรื่อยมาจนท้ายๆอายุของท่านแล้วก็มีจำนวนหลักเป็นหมื่นองค์นะ
อืม ตอน
มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กแล้วก็มีขอบไม่มีขอบ
ครับ
ทีนี้ไม่มีขอบเนี่ยทำมาเริ่มก่อน
ครับ
ลูกศิษย์ต้นยุคต้นๆน่ะก็ไม่รู้ชื่อใครบ้างก็ได้ทำมาทีนี้หลวงปู่ก็ให้ไปแกะพิมพ์โดยให้ลูกศิษย์คือโกโอ่งไปทำพิมพ์ที่มีขอบมาก็โกโอ่งก็
โอ้ ครับ
ไม่เคยแกะพิมพ์ก็หลวงปู่บอกแกแกะได้ก็ให้ไปแกะพิมพ์มาแกก็แกะออกมาได้สวยงามจนเป็นที่นิยมของปัจจุบันเนี้ย
ใช่
นะก็เยอะมากก็ถ้าพิมพ์สวยๆก็จะแพงหลักๆหลายๆแสน
ครับ
ที่เห็นกันนะ
ครับ
หลายๆแสนถ้า ย่อมลงมาหน่อยก็หย่อนสวยก็มีตั้งแต่เท่าที่รู้ก็มีหลักหมื่นหลักพันยังมีรู้เปล่าไม่รู้นะแต่ไม่น่าจะมี
ก็อาจจะมีหลวงพี่แต่แบบก็จะหย่อนสวยมากๆครับขอบก็จะหายไปเลยแล้วก็หน้าพระพุทธไม่ติดองค์พรหมมีฟออากาศเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคนมีกำลังทรัพย์มากน้อยก็หามาใช้ได้ถามว่าพุทธคุณเท่ากันหมด
พุทธคุณเท่ากันหมดหลวงปู่ท่านทำท่านไม่ได้มีความลำเอียงในการที่ว่าเก่ารุ่นใหม่แถมเวลาท่านเสกท่านก็ตามไปเท่าที่ได้ฟังมาจากหลวงพ่อดำ
ครับ ครับ
ได้ไปถามหลวงปู่รุ่นใหม่รุ่นเก่าเป็นยังไงท่านก็บอกว่าส่งไปให้เหมือนกันหมด
โอ้ ถือว่าดีหมดแหละ
อธิษฐานไปให้เหมือนกันหมด
ครับ
เก่าใหม่เท่ากันหมด เท่าที่รู้นะ
ครับ
ส่วนเสด็จนิวัติเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยจะมีรู้กันไม่กี่คนในลูกศิษย์ใกล้ชิดอ่ะ
ครับ
ที่ทำกันสมัยนั้นก็หลวงทบหลวงดำและลูกศิษย์ใกล้ชิดหลายคนร่วมกันทำในวาระที่ในหลวงพระราชินีเสด็จนิวัติพระนคร
สมัยก่อนผม
2503
2504ครับ
2504จำผิด
สมัยก่อนผมที่ผมเด็กๆอ่ะถามลุงอ่ะแล้วหลวงปู่ท่านรู้โดยญาณเหรอหลวงลุงท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็บอกว่าเขามีประกาศว่าในหลวงกับพระราชินีจะเสด็จกลับพระนครเราก็ไม่รู้นะตอนนั้นเราผมเด็กมากอ่ะแล้วถามหลวงลุงหลวงลุงท่านก็หัวเราะ แล้วตอนนั้นหลวงลุงทบไหมครับที่เป็นคนชวนหลวงปู่เป็นคนจัดทำสมเด็จเสด็จนิวัตินะครับ
หลวงทบท่านเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าหลวงลุงในหลวงเสด็จนิวัติแล้วไม่ทำพระเหรอท่านก็บอกไปเอามวลสารนั่นสิไปเอามาไปเอาผงมาไปเอาอะไรมาก็รีบทำกันเลยไง
ครับ ก็คือแม่งานก็คือหลวงลุงทบนั่นแหละนะครับ
ใช่ทีนี้มันพิเศษตรงที่ว่าไปใช้ปูนลงสีมาผสมกับผง
ผมก็คือ
จึงมีความแข็งแกร่งมาก
โอ้
แต่ถ้าพระไม่แห้งและไปแช่น้ำก็จะมีปฏิกิริยา
โห
นะทีนี้ก็เลยไม่ได้แช่น้ำก็มีแช่น้ำมนต์นะ
ครับ
แช่น้ำมนต์ก็มีไม่แช่น้ำมนต์ก็มี
ครับ
ทีนี้เมื่อมีจำนวนที่การทำแบบเร่งรีบก็มีจำนวนน้อยก็ได้แค่วาระเดียว
โอ้
น่าจะอยู่ที่ประมาณรวมทั้งแบบพิมพ์ที่แตกกับไม่แตกก็น่าจะอยู่รวมกันนะไม่น่าจะเกิน200องค์
อันนี้ก็คือเฉพาะพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่นี่ไม่น่าจะถึง100นะจะแบบประเภทที่ว่า
พิมพ์ใหญ่นี่คือสมพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังแล้วก็พิมพ์
โอ้โหเห็นแค่หลักหน่วย
ขาโต๊ะหลักหน่วยประมาณหลักสิบ
ผมก็ไม่เคย
อันนั้น
ผมเคยเห็นแต่ของหลวงพี่อ่ะ
พิมพ์วัดระฆังน่าจะเป็นหลักสิบ
เคยเห็นแต่รูปองค์ของหลวงพี่อ่ะ
ใช่ในชีวิตของหลวงพี่นี่ก็ที่เจอจากคนนั้นคนนี้แล้ว7 องค์
หลวงเลิศนะ
ประมาณ7 องค์7 องค์8 องค์
เฉพาะพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
ใช่แล้วก็มีพิมพ์ฐานพระทิพย์ขาโต๊ะอะไรเงี้ย
ครับ ถามว่าทิพย์ตอน
ขาโต๊ะ
ถ้าถามว่าทิพย์ไม่มี
เอ้ยขาโต๊ะขาโต๊ะ
พิมพ์บัวฟันปลา
ลงฟันปลาขาโต๊ะ
ครับ แล้วก็ยังจะมี พิมพ์กลางสมเด็จนะครับ
พิมพ์กลางมี
นี่แล้วก็พิมพ์เล็ก
แล้วก็มี
พิมพ์คะแนนนะ
พิมพ์ ทรงพิมพ์แบบพิมพ์น้ำมันยาง
พิมพ์พระแก้วครับเป็น
พิมพ์พระแก้วน้ำมันยาง
สมเรือนแก้ว
สมเงินแก้วเล็กอันนั้นเจออยู่องค์เดียวคือ
ใช่ แล้วก็ยังมีพิมพ์นางพญาด้วย
นางพญาจัมโบ้
มีนางพญาจัมโบ้ใช่ไหมพิมพ์
แล้วก็
กลาง
นางพญาพิมพ์กลาง
ใช่
พิมพ์เล็กก็มี
ครับก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์อ่ะ
นางพญา นี่เจอพิมพ์จัมโบ้พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก
ครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะหลวงพี่
มูลค่าก็แรกๆก็ไม่แพงหลังๆมีคนตั้งราคาเป็นล้านก็มีแล้วก็หลักใกล้ๆล้านก็มี
แล้วแต่
แล้วแต่แบบ
องค์แล้วแต่ความอันนี้อยู่ที่ความพอใจแล้วแหละใช่ไหมหลวงพี่
ที่นิยม ใช่
ครับว่าใครจะชอบแบบไหน
คนที่ชอบเนี่ยก็จะรู้จักพระพรหมซะก่อนก็จะชอบพระพรหมเสด็จนิวัติเนี่ยเป็นที่ต้องการใฝ่หานี่แหละแต่ว่าเขาอยากได้ไปบูชาเพราะว่าหลวงพ่อทบท่านบอกว่าเสด็จนิวัติเมตตามาก
ใช่ไหม แล้ว
เมตตาสูง
แล้วเราถามหลวงพี่ได้ไหมแต่ผมถามเนี่ยส่วนตัวเลย ถ้าเป็นหลวงพี่อ่ะองค์ใดองค์หนึ่งถ้าเป็นหลวงพี่พี่เลือกอะไร
คือถ้าเรารู้แล้วคนเรามันก็มีความอยากได้เนาะ
ครับ
เราก็ต้องเก็บจำนวนน้อยไว้ก่อน
อ๋อเก็บเสด็จนิวัติ
ส่วนจำนวนเยอะเนี่ยเรายังพอหาได้เพราะผม แต่ว่าดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันทั้งหมดแหละ
ผมไม่มีทาง
ไม่มีดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยแต่ว่าถ้าหยิบเราก็หยิบเสด็จนิวัติเนาะ เป็นธรรมดา
เพราะด้วยมูลค่าเนาะของพี่นะ
เป็นธรรมดาเราก็หยิบเสด็จนิวัตินะเพราะว่ามีจำนวนน้อยเท่านั้นเองมันก็ดีด้วยกันทั้งหมด
ใช่ ใช่ แต่คืออย่างเสด็จนิวัติเนี่ยจะสปาร์ตเนี่ยแม้เป็นเพียงแค่สมเด็จพิมพ์เล็กก็ต้องหลายๆหมื่นแล้วหรือแตะแสนแล้ว
แต่ถ้าสวยๆก็ไล่ๆกันนะ
อ่า
พระพรหมกับพระพรหมกับเสด็จนิวัติ
แต่ว่าพูดถึงถ้าถามผมว่าอย่างคนมีกำลังน้อยอยากได้พระพรหมเนี่ยผมว่า10,000เนี่ย15,000เนี่ยพอหาได้แต่อาจจะหย่อนสวยหน่อย
หาได้ทุกวันนี้ก็หาได้
นะของพี่
หาได้
เพราะว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่มัน drop ลงมานะราคาหลวงปู่ก็ลดหย่อนลงมาพอสมควร
คนเราก็อยากได้ไว้บูชาเพื่อเตือนสตินะมีพระก็อยู่ในคอก็ไม่คิดจะทำชั่วอะไรก็นึกถึงพระและส่วนที่จะช่วยส่งเสริมในด้านบารมีในด้านโชคลาภในด้านความเป็นสิริมงคลเนี่ย
ครับ
อันนี้จากคนที่บอกเล่าก็ใช้พระพรหมพรหมผงมานะ
ตามส่วนตัวผมอะผมห้อยอะไร
ก็เจอมาเยอะเจอมาเยอะ
อย่างผมเนี่ยห้อยผมมาโดยตลอดเนี่ยผมมีอะไรติดขัดผมนึกถึงหลวงปู่นะหลวงพี่
เจอมาเยอะเจอมาเยอะ
ก็ผ่านตลอดนะมีอะไรบอกหลวงปู่ช่วยนิวด้วยหลวงปู่ช่วยนิวด้วย
แล้วคนเอาไปบูชาห้อยติดตัวเนี่ยแล้วระลึกนึกถึงพระพรหมคุณธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยยิ่งดีใหญ่